โอ๊ย มาถึงก็ฝนตกฝนฟ้าไม่เป็นใจ คุณนายมาฉันไม่มากินหรอกเส้นพวกนี้ฉันจะไปกินโน่นของแพงๆกินได้ยังไงเราเส้นถูกอันนี้ก็ไม่เอาหรอกมันถูก นี่ไม่เอาไก่มันถูก หมูก็ไม่เอามันถูก นี่หมาบัวเหรอหัวใจหมูเหรอนี่ต้องอันนี้เลยเนื้อกับเอ็นแก้วนี่เนี่ยตักลงไปเลยตักลงไปเลยตักลงไปให้มันเยอะๆให้มันคุ้ม99 บาทเอาให้มันคุ้มเอาให้มันคุ้มนี่ลูกชิ้นเนื้อเหรอโอ้ยมานั่งหยิบเสียเวลาเทแม่งลงไปทั้งกระมังเลยเทลงไปทั้งกระมังเลยนี่ <laughs> เสียเวลา นี่มานั่งลวกแหละเสียเวลานี่หยิบมาเนี่ยอุ้ยเสียเวลาเทมันทั้งถาดเลยค่ะมานั่งหยิบอะไรคะเนี่ยใส่ลงไปทั้งถาดเลยค่ะ มองอะไร มาเถอะที่ลาน ยืนตรงนี้ ไม่รู้เหรอคุณนายมาใกล้ๆสิยะ ตั้งตรงนี้สิยะ นี่โอ้โหหอมฉุย คุ้ม99 บาท แดกให้มันคุ้มที่สุด เพราะมันไม่ได้บอกว่าห้ามเอากระมังมากูก็เลยเอากระมังมาจากบ้านเลย <laughs> เอาให้มันคุ้มที่สุดค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่น้ำหมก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 ลงไปเลยค่ะหมกลงไปเลยค่ะ99โคตรคุ้ม <laughs> ในนี้เป็นหมื่นนะคะ มาถ่ายรูปอะไรตอนนี้จ้ะเธอคนกำลังจะแดก เอ้ยมาขัดความสุขถ่ายทำไมวันนี้มาเติมพริกหลอน ทำไมกูว่าจะต้องเอากระมังใหญ่กว่านี้เล็กไปเนี่ย แล้วนี่มาใส่อะไรเนี่ยมาโอ้ยรำคาญเนี่ยมาติดอะไรเนี่ยน่ารำคาญโอ้ย โอ้ยพริกผัดด้วยเนี่ยโอ้โห พริกผัดด้วยค่ะคุณผู้ชมโอ้โห นี่เทแม่งลงไปนี่ระวังหกลอน นี่เทลงไปเลยค่ะเทลงไปเลยค่ะ กินละแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เทให้หมาแดก <laughs> แล้วก็นี่อุ้ยคุยหล่นคุยหล่นคุยหล่น นี่ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจเลยนะ เห็นว่าฉันมากินก็มาตกตอนนี้อะไรกันนักกันหนาอุ้ยถอยไปหน่อย ระวังอย่าเธอ นี่โอ้โห พริกน้ำส้มพริกน้ำส้มพริกน้ำส้มค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่พริกน้ำส้มค่ะนี่ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ อร่อย คุ้ม อ่ะเดี๋ยวใส่กระเทียมเจียวหน่อย เทียมเจียวนี่ คนอิสลามกินได้ไหมพี่ มีหมูอะไรหรือเปล่า นะอ่ะใส่ผักลงไปหน่อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะโอ้ยล้นละหล่อนตั้งนี้เลยเลยโอ้โห สุดจะคุ้ม สุดจะคุ้ม99 บาทชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร ร้านอะไร
ซีบาร์ค่ะ
ซีบา นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
ตอนเย็นเป็นหมูกระทะตอนเช้าก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์99 บาท
คือซีบาร์ที่อยู่ที่เมืองเอกนะคะใกล้ๆม.รังสิตนะคะคุณผู้ชม
รวม refill น้ำ38 บาทตกคนละ138 บาทค่ะ
138 บาทมีขนมให้กินด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีขนม
งั้นเดี๋ยวเราไปตักขนมแล้วมากินพร้อมกัน
ได้ค่ะโอเคค่ะ
<laughs> อันนี้คือเผือก
นี่มันเชื่อม
อันนี้คืออะไรน้ำกะทิ
น้ำกะทิจะอร่อยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขาหัวหนึ่ง99 บาทแล้วของหวาน refill เอาตั้ง38
ใช่ค่ะทั้งหมดตกคนละ138 บาทค่ะ
แล้วทำไมมีแค่นี้ล่ะจ๊ะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคกันไปเหรอ
อ๋ อขายดีค่ะ
มันเพิ่งจะบ่ายสองเอง
อ๋อแต่ก่อนบ่ายโมงครึ่งทั้งหมด
เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะมีแค่ 2 อย่างเองน้ำเชื่อมก็ไม่มีนี่เป็นน้ำกะทิ
ค่ะ รับช่องหมดขอโทษทีนะคะ
ทำไมไม่เอามาเยอะๆล่ะ เอาเปรียบผู้บริโภค
ค่ะ
ไม่มีคนมอง <laughs> ไม่ยกไม่ไหว
อ่ะขอยกให้
จะยกหน่อยฉันจะเอาเป็นกระมัง
โอเคค่ะ
มันนั่น
โอเค
เมื่อไหร่คุณจะได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเทน้ำเชื่อมกลับไปหน่อย
ทำได้ค่ะ
โอ้ยน้ำเชื่อมมันเยอะไปฉันจะกินน้ำกะทิ
ได้โอเค
นี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เถอทิยลอน
โอเคค่ะ
อันนี้น้ำกะทิเอาแล้วเฉาก๊วยใส่น้ำเชื่อมตรงไหนอ่ะ
เอาได้น้ำด้วยรวมกันได้ค่ะ ใช่
โอ้ยมั่วแล้วหล่อนมั่วแล้วหล่อนเฉาก๊วยใครไปใส่น้ำกะทิ
อ๋อเมนูมาใหม่ค่ะ
เอาเข้าใกล้ๆหน่อย
ได้โอเคค่ะ
นี่ค่ะน้ำกะทิใส่ลงไปเยอะๆ
ค่ะ
โอ้โห <laughs> คุ้มมาก refill เท่าไหร่นะที่ว่า refill เนี่ยเท่าไหร่
refill น้ำ38 บาท
โอ้โหไหนน้ำแข็งอยู่นี่เหรอ
ค่ะ
โอ้โห ไม่มีน้ำแข็งละน้ำแข็งใสไม่มีเหรอ น้ำแข็ง
ค่ะเป็นน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ
เหรอโอ้ยเสียเวลาเอาชามมาเลยจะเอาชามตัก
เนาะ
มันเสียเวลามานี่เอามาใกล้ๆโอ้โหเธอ เวลาฉันมีค่ารู้หรือเปล่า
ค่ะ
โอ้โห น้ำเชื่อมก็ไม่มี เอาเปรียบผู้บริโภคเหลือเกินนะในช้อนนี่ที่ฉันจะกิน แล้วเฉาก๊วยไม่มีน้ำเชื่อมเหรอ
ก็ใช้น้ำเชื่อมแบบนี้ค่ะ
ไม่มีคนเห็น
ใช่ค่ะ
มันไม่มีใครเห็นยกไปทั้งถาดเลย
ไปเลยค่ะ
ยกมาทั้งถาดเลยค่ะ มันถึงจะคุ้มมันถึงจะคุ้มเนี่ยจะกินมันทั้งชามอย่างนี้เลย แหมมากินมาถ้วยเล็กๆไหนเลยจะน้ำเชื่อมไปเอาน้ำเชื่อมมา
โอเคค่ะเราเอาเสื้อมาให้ กระเป๋าเงินล้านวางได้ยัง
อุ้ยไม่ได้ค่ะ10 ล้าน คุ้มมากร้านอะไรนะซีบาเมืองเอก ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ซีบาเมืองเอกหัวละ99 บาทแล้วก็ refill น้ำ39แดกได้เป็นกะละมัง <laughs> นี่เห็นไหมฮะ เป็นกะละมังเลยนี่ให้คุณผู้ชมดู โอ้ยน่ากินอ่ะมาดูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อน คุ้มมาก ว้า นางให้จริงค่ะ ว้ายแล้วคนอื่นไม่ต้องแดกนะคะเดี๋ยวเขามาด่าฉันนะคะคนจะมาตบฉันนะคะว่าแดกหมด โอ้โห มันแซ่บ คุ้มมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยดูสิคะ 99 บาท นี่ตากล้อง อินเสิร์ต99 บาทโคตรคุ้มของหวานเนี่ย refill 39 บาทแดกได้เป็นกะละมัง เฉาก๊วยนี่ก็ได้เป็นกะละมัง มีน้ำกะทิเป็นกะละมังเดี๋ยวไปหยิบน้ำมันมาแดกให้หมดตู้เย็นเลย โอ้โหสุดยอด มาเลยคุณผู้ชมขายดีชิบหายคนกินเป็นพันเต็มทุกโต๊ะขนาดฝนตกนะเนี่ย ขนาดฝนตก คนกินเป็นพันโอ้โห สุดยอด มาให้ได้ค่ะ นี่ <laughs> คุ้ม99 บาทแดกได้ขนาดนี้รวมกับ refill 39เป็น138สุดยอด นี่ค่ะ สลิมนิ้งไทยทีห่อละ500ไม่ขายขาย200 6ห่อ 1,000 ส่งฟรี10ห่อ 1,500 ส่งฟรี14ห่อ 2,000 ส่งฟรี30ห่อ 4,000 ส่งฟรีโทรมาเลย081ฮะ6304622เอายัง หายไม่มีกระดาษ 0816304622 หรือไลน์มาที่ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ปากเช็ดเลยเอาทิชชู่มาเช็ดเลยเดี๋ยวเขานึกว่าสติไม่ดี ทิชชู่มาให้แม่เช็ดให้แม่หน่อย เช็ดหน่อยได้แม่มองไม่เห็นเช็ดเช็ดเช็ดข้างในมันเลอะ ออกยังเดี๋ยวเขาหาว่าสติไม่ดี <laughs> คุณผู้ชม อร่อยมากมาเลยนะก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่เขาจะมีทั้งไก่มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อหมดอันนี้ของแม่นี่เป็นเนื้อหมดเลย เป็นเนื้อหมดเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นของหวานจริงๆมีเยอะกว่านี้ลอดช่องอะไรแต่ว่าคนกินหมดนะคะนี่น้ำกะทิลอดช่องนี่มีเฉาก๊วยอันนี้เป็นมันเลยอร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ยมันแบบนี้เลย อร่อยมาก น้ำกะทิอร่อยมากเลยพี่ มันแบบน้ำกะทิตะลิมอะหอมมากเลยสุดยอด สุดยอดเลยเดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวนี้ดูว่าน้ำเป็นยังไงน้ำซุป โอ้ยพี่ อร่อยมาก จะบอกเลยว่าพี่จะคั่วเอง <coughs> นะ พี่ก็ผัด แล้วก็น้ำซุปอร่อยมากหอมยาจีน โอ้ย พี่สุดยอดอร่อย มาให้ได้ คือร้าน ตีบาร์เมืองเอกอยู่ที่รังสิต รังสิต รังสิตนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ใกล้มหาวิทยาลัยรังสิต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้านนี้เขาขายดีเพราะว่ามีน้องๆจากมหาลัยมากินเยอะเลย เปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่
10 โมงถึงบ่าย 2ค่ะ
10 โมงถึงบ่าย 2น้ำกะทิอร่อยเติมลงไปอีกคุ้มมาก38 บาท ใส่ลงไปเลย มันอร่อยมากน้ำกะทิเขาอร่อยที่สุด พี่อร่อยมากเลยนะเนี่ย มันกินแบบว่าเทียนอบอ่ะ สุดยอดเลยมาให้ได้ค่ะคุณผู้ชมจะค่ะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่
10 โมงถึงบ่าย 2ค่ะ
10 โมงถึงบ่าย 2แล้วพอตอนเย็นจะเป็นหมูกระทะ
ใช่ค่ะ
4 บาร์หัวละ 329นะคะ
ใช่ค่ะ
มาให้ได้ที่นี่มีที่นั่งเป็นร้อยโต๊ะเลยนี่ขนาดฝนตกยังไม่สาดเลยนะ แต่ว่าบอกเลยว่าอร่อยจริงๆน้ำซุปพี่สุดยอดเลยมาให้ได้99โคตรคุ้มแต่อย่าเอากระมังมาเหมือนกูนะเดี๋ยวจะโดนกระตบ <laughs> เอ้าขายของก่อน สลิมนิ้งเดมอนเบอรี่ห่อละ500ไม่ขายขายเพียง206ห่อ 1,000 ส่งฟรี10ห่อ 1,500 ส่งฟรี14ห่อ 2,000 ส่งฟรี30ห่อ 4,000 ส่งฟรีนะคะอันนี้นะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะแล้วก็ไม่ได้มีแป้งเป็นหัวเชื้อนะคะคุณผู้ชมกิน1 เดือนนะคะ 1,500 บาทนะคะจะมี100 200แก้วน้ำหนักลง10 กิโลเนี่ยแดกเป็นกะละมังเหมือนแม่อย่างเงี้ยก็ไม่อ้วน เพราะว่าแม่นี่ถ้าไม่มีตัวช่วยป่านนี้200กิโลวันหนึ่งแดก10ที่เพราะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ร้านนี้มาเป็นร้านที่4แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรามีตัวช่วยค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang อันนี้สลิมดิ้งไทยตีเป็นชาไทยอร่อยที่สุดในโลกนะคะได้รับรางวัลระดับโลกนะคะพอละ200 500ไม่ขายขาย200 6ห่อมูลค่า 3,000 ขาย1,000 เดียวส่งฟรี ส่งได้60ซอง60แก้ว10ห่อมูลค่า 5,000 ไม่ขายขาย 1,500 ส่งฟรีมูลค่า100ซอง100แก้ว14ห่อมูลค่า140ซอง140แก้ว 7,000 บาทราคาเต็มขายแค่ 2,000 ส่งฟรีแล้วก็30ห่อมูลค่า 15,000 บาทขายเพียงแค่ 4,000 บาทส่งฟรี300ซอง300แก้วสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 ไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ